สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า Recursion Pharmaceuticals หรือตัวย่อหุ้นก็คือ RXRX นะครับ คือมีคนถึงกับบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยอาจจะเป็น NVIDIA แห่งวงการชีววิทยากันเลยทีเดียว โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร เริ่มกันด้วยคำพูดนี้เลย แต่มันคือบริษัทที่เปลี่ยนวิธีการสร้างยาไปตลอดกาลโห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็ทำให้เราต้องหยุดคิดแล้วนะครับว่า เอ๊ะ บริษัทนี้มันทำอะไรกันแน่ ถึงกับจะเปลี่ยนโลกของการสร้างยาได้ขนาดนั้น และนี่คือความน่าสนใจข้อแรกเลยครับ แม้ว่าชื่อจะดูเกี่ยวกับยาเต็มๆนะครับ แต่แก่นแท้ของ Recursion เนี่ยเขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่บริษัทยาแบบที่เราๆท่านๆคุ้นเคยกัน เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรล่ะ น่าค้นหามากครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ จะเป็นยังไงถ้าการคิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆเนี่ย มันไม่ต้องพึ่งพาการลองผิดลองถูกแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว คำถามนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของปัญหาที่ Recursion กำลังจะเข้ามาแก้ แล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าปัญหาของวิธีแบบดั้งเดิม หรือการลองผิดลองถูกเนี่ยมันเป็นยังไง คือมันเป็นกระบวนการที่ช้ามาก เปลืองเงินแบบสุดๆ และที่สำคัญคือโอกาสล้มเหลวสูงมาก เพราะส่วนใหญ่มันคือการคาดเดาล้วนๆเลย สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ทางเก่าเนี่ยก็เหมือนเราหลับตาเดินในเขาวงกตหวังว่าจะเจอทางออกโดยบังเอิญ แต่ทางใหม่ที่ Recursion ทำเนี่ยมันคือการใช้ข้อมูลมหาศาลมาคำนวณหาเส้นทางที่ดีที่สุด นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกวงการที่มี RXRX เป็นคนนำทัพเลยครับ พอเราเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาถึงทางออก นั่นก็คือการคำนวณเส้นทางใหม่ ซึ่งก็แน่นอนว่ามี Recursion Pharmaceuticals เป็นเหมือนพระเอกขี่ม้าขาว เป็นผู้บุกเบิกเส้นทางนี้ครับ ภารกิจของเขาเนี่ยชัดเจนมากครับ คือเขาต้องการจะเปลี่ยนการพัฒนายาจากเดิมที่เหมือนเกมวัดดวง ให้กลายมาเป็นวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ และแม่นยำสุดๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้กระบวนการทั้งหมดในอนาคตมันเร็วกว่า ถูกกว่า แล้วก็แม่นยำกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาทำได้ยังไง อะไรที่ทำให้ Recursion แตกต่างและแข็งแกร่งขนาดนั้น คำตอบมันซ่อนอยู่ใน 4 เสาหลักที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อนี้ครับ เสาหลัก 4 ต้นของเขานะครับ 1 คือเขามีแพลตฟอร์ม AI กับข้อมูลด้านการวิจัยยาที่ใหญ่ที่สุดในโลก 2 คือการจับมือกับยักษ์ใหญ่อย่าง Roche Sanofi Bayer 3 คือเขามีห้องแลบอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยีชีววิทยาสุดล้ำ และสุดท้ายซึ่งสำคัญมากก็คือสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งสุดๆ โดยที่ไม่ต้องง้อรายได้จากการขายยาเลยแม้แต่น้อย พอเอาทั้ง 4 อย่างนี้มารวมกันนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นภาพใหญ่ เป็นวิสัยทัศน์ที่คนเปรียบเปรยว่านี่แหละ คือ NVIDIA แห่งวงการชีววิทยา คือถ้า NVIDIA สร้างชิปที่เป็นสมองของ AI ทั่วโลก Recursion ก็กำลังสร้างแพลตฟอร์มที่จะเป็นสมองของการค้นพบยาทั่วโลกในแบบเดียวกันเลยครับ สุดยอดจริงๆ โอเค หลังจากที่เราเห็นภาพใหญ่ของบริษัทกันไปแล้วนะครับ ว่ามันเจ๋งขนาดไหน ทีนี้เรามาซูมเข้ามาในมุมของการลงทุนกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเราสนใจหุ้นตัวนี้จะมีแผนการที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้าง ดูตามตารางนี้เลยนะครับ โซนที่เราจะเริ่มเก็บของกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.80 ถึง 5.80 ดอลลาร์ พอราคาขึ้นไปถึง 7 ดอลลาร์ปุ๊บ เราจะแบ่งขายออกไปก่อนเลย 70%เพื่อล็อกกำไร แล้วที่เหลืออีก 30%เนี่ย เราไปรอขายที่เป้าหมายถัดไปคือ 7.80 ดอลลาร์ ทีนี้ในกรณีที่มันไม่เป็นไปตามคาด ถ้ามันหลุดลงมา เราจะรอเข้าใหม่อีกทีแถวๆ 3.00 ถึง 3.50 ดอลลาร์ครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยในการบริหารความเสี่ยงนะครับ คือตัวเลขนี้เลย 4.50 ดอลลาร์ นี่คือจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนที่ต้องมีวินัยมากๆ ถ้าหลุดตรงนี้คือต้องยอมก่อนเลยเพื่อป้องกันความเสียหายหนักๆ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าราคาหุ้นจะเป็นยังไง เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้เนี่ย มันคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก อย่างที่บริษัทเขาประกาศไว้เลยว่า เรากำลังถอดรหัสชีววิทยา เพื่อยกระดับชีวิตอย่างถึงรากถึงโคน และนี่คงเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ พวกเขาไม่ได้แค่สร้างยา แต่กำลังถอดรหัสชีวิตด้วยข้อมูล มันคือการเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง ซึ่งก็เป็นการปิดท้ายที่ทำให้เราเห็นภาพความยิ่งใหญ่ และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากบริษัทนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ